สวัสดีครับ ผมนายณัฐกิจ พนุมาตรครับ ครูโรงเรียนบ้านสัตหีบ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการใช้งาน application บ้านสัตหีบสคูลนะครับ ก็หลังจากที่เรากดเข้าแอปมาก็จะพบกับหน้าต่างนี้ครับ ก็จะเป็นพวกสาระข้อมูลข่าวสารต่างๆ อัปเดตนะครับ ในที่นี้จะลงในส่วนของรับสมัครนักเรียนออนไลน์นะครับ ต่อมาปุ่มที่ 2 ด้านล่างนะครับ มี 4 ปุ่ม ปุ่มแรกเป็นปุ่มหน้า home ปุ่มที่ 2 ปุ่มเข้าเรียนนะครับ ให้นักเรียนสามารถกดเข้าเรียน ได้เลยนะครับ ในปุ่มนี้ก็จะมี8กลุ่มสาระวิชาให้กดเข้าไป สาระภาษาต่างประเทศก็จะมีวิชาภาษาอังกฤษครับ พอกดเข้าไปก็จะเห็นลิงก์สำหรับเข้าเรียนแล้วก็ส่งงาน นะถ้ากดด้านบนลิงก์บนสุดเป็นรูปภาพครับ ส่งงานก็คือส่งงานแต่ละวิชา ครับ ส่วน ปุ่มด้านล่างสีเหลืองนะครับก็เป็นลิงก์สำหรับเข้าเรียน เมื่อกดเข้าไปปุ๊บก็จะไปลิงก์กับ Google Classroom นะครับทำให้ เราสามารถ สอนเด็กผ่านทางช่องทางนี้ และเด็กก็เข้าเรียนทางช่องทางนี้ได้ครับ มีปุ่ม back ครับกด back ไปอีกสักตัวอย่างหนึ่งครับคณิตศาสตร์ พอกดเข้าไปครับ กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์จะมีป้ายกำกับว่า ใช้สำหรับส่งงานนะครับ ข้างบน พอแตะเข้าไปปุ๊บก็จะมีมาปรากฏหน้าจอนี้สำหรับส่งงานแต่ละวิชาที่ครูมอบหมาย นะสีเหลืองก็เหมือนเดิมครับเป็น Google Classroom สำหรับเข้าเรียน ต่อมาดูปุ่มที่ 3 นะครับ เป็นปุ่มของ บุคลากรนะครับ ด้านล่างเขียนไว้ ก็จะมีภาพของคุณครูวิชาที่สอน แล้วก็ข้อมูลการติดต่อเบื้องต้น แล้วก็ลิงก์สำหรับส่งงาน ตรงคำว่าส่งงานครูเมื่อกดเข้าไปก็จะเป็น ส่งงานได้นะครับ แยกตามวิชา ด้านบนสำหรับกด search ค้นหานะครับ ชื่อหรือวิชาครูท่านใดนะเพื่อสะดวกในการที่เราไม่ต้องเลื่อนหาครูก็ 40 ท่านนะฮะ 40 ท่านก็ อาจจะแบบว่ารวดเร็วขึ้น เช่นภาษาไทยเราพิมพ์ไปก็เจอเลยอย่างเงี้ย ภาษาต่างประเทศ ส่งงานได้เลย แบบนี้ครับ ต่อมาปุ่มที่ ในเมนูนี้สามารถ คุณครูสามารถเพิ่มข้อมูลส่วนตัวของตัวเอง ได้นะครับ เช่น ก็จะมีหลายท่านใช่ไหมครับ เราสามารถกดเครื่องหมายบวกด้านบน แล้วก็ใส่ข้อมูลชื่อสกุลกลุ่มสาระ Facebook อะไรที่เราสอนหรืออัปเดตรูปของเราเองได้นะครับ ด้วยตนเองได้เลยช่องทางนี้ และปุ่มที่ 4 ครับมาดูปุ่มที่ 4 กัน ปุ่มที่ 4 คือแชทก็คือสามารถที่จะเป็นแชทที่แบบว่านักเรียนหรือคุณครูนะครับ สามารถสอบถามหรือตอบคำถามนักเรียนได้ผ่านทางแชทรวมนี้ได้เลยครับ ยกตัวอย่างให้ดูนะสวัสดี ครับ แล้วก็กดส่ง มันก็จะเป็นแบบนี้ครับไออันที่บนๆคือผมทดสอบก่อนหน้านี้นะฮะ ต่อมาเรามาดูไล่ทีละปุ่มนะฮะบุคลากร ปุ่มเข้าเรียน แล้วก็ปุ่มหน้าโฮมคือบ้านสัตหีบสคูลจะเป็น หน้าประชาสัมพันธ์นะครับ เดี๋ยวลองกดเล่นวิดีโอซิเล่นได้ไหม เอาละ เล่นได้นะครับ เล่นได้
บอกข่าวดีให้ท่านรู้
เล่นได้ เป็นลิงก์จาก YouTube นะครับ เอามาแปะไว้
ที่เมืองไหตี้
ต่อมาก็เรามาดู สามารถที่จะขยายได้นะครับ ขยายหน้าจอจากมุมสี่เหลี่ยม ก็จะขยายมาแบบนี้ขยายดูได้ อยากดูเต็มหน้าจอก็ดูได้ครับ แล้วต่อมาเราจะดูที่เมนูบาร์ด้านบนนะครับ ขีดขีด3ขีดด้านบนซ้ายมือนะครับ ก็จะเป็นขอโทษทีครับเดี๋ยวดูกดลองกดที่ภาพสมัครเรียนก็จะมาโผล่ลิงก์รับสมัครเรียนนะครับ ก็ เมื่อผู้ปกครองกรอกข้อมูลลงไปหรือนักเรียนกรอกลงไปก็จะเป็นการกรอกข้อมูลส่ง บันทึกไปยัง อีเมลโรงเรียนนะครับ แล้วก็จะได้ ปริ้นใบสมัครกัน เนี่ยครับ ต่อมาลองดูเมนูถ้ากดเมนูด้านบนก็จะไปโผล่หน้า เฟซประชาสัมพันธ์โรงเรียนนะครับ ก็จะติดตามข้อมูลข่าวสารได้ เช่นกันผ่านทางช่องทางนี้ เดี๋ยวเราย้อนกลับก่อนนะครับ เราไปดูในส่วนของ เมนูด้านบนนะครับ แถบเมนู3ขีดฮะ ปรากฏมาก็จะมี Facebook สบหวันเดือนปีระดับชั้นส่งงาน แล้วก็ Music นะฮะ ก็คือ ลองดูทีละอันปุ่มแรก Facebook สบหก็คือตัว F Facebook เนี่ยครับ ก็ ลิงก์ไปที่ในส่วนของFacebook ของสบหเรานั่นเอง ส่วนของตรงกลางภาพตรงกลางจะเป็นกดที่ภาพเพื่อสมัครเรียนเห็นไหมครับ ตรงนี้ถ้าเราแตะที่ภาพไปปุ๊บมันจะไปโผล่ลิงก์สมัครเรียน ผู้ปกครองหรือนักเรียนสามารถกรอกข้อมูลได้ทันที แบบนี้ฮะ ในส่วน application เนี่ยสามารถฝังในส่วนของหมุดฐานที่ตั้งอาจจะช่วยเหลือในส่วนของแบบ ระบบดูแลช่วยเหลือการเยี่ยมบ้านการอัปเดตฐานข้อมูลอะไรเงี้ย จะสะดวกง่ายขึ้นนะเดี๋ยวค่อยพัฒนากันต่อไป ต่อมามาลองดูวันเดือนปีครับก็คือ
นำทหารจาก
จะเป็นการตั้งเวลานะฮะตั้งเวลาปลุก วันไหนนักเรียนมีการแจ้งเตือนนะฮะ
มิตร
ให้รู้ว่านักเรียนนะวันนี้9 โมงนะมีเรียนนะมีสอนนะโอเคตั้งนาฬิกาปลุกให้เลย วันนี้วันนี้อย่างนี้
นำทัพ 100,000ไปตีเสฉวน
ครับ หรือใช้ดูเวลาหรือวันที่ก็ได้ครับ แล้วแต่ ท่านสะดวก
ซ้ายที่ห้านั้นคือ
ต่อมา เมนูต่อมาจะเป็นระดับชั้น
ให้ฝ่าบาททรงเลือก
พอกดเมนูระดับชั้น
ตั้งเป็นแม่ทัพ
จะเป็น
นำทหารมือดีหนึ่ง ตีด่าน
ชั้นเรียนนะครับไซส์
ผู้เดินทัพพร้อมกันจะมีกำลังถึง 5 แสน
สำหรับเช็คชื่อ ต่อมากดเมนูส่งงาน
ต่อให้ทัพกองบินเก่ง
ส่งงานเป็นอะไรส่งงานก็จะแยกตามกลุ่มสาระเงี้ยครับ
ก็ต้องระวังหน้าระวังหลังทำอะไร
กดส่งงานกดเข้าไปก็จะลิงก์หน้านี้เหมือนเดิมแล้วก็กดส่งงานที่ภาพด้านบนเช่นเดิม
เสีย หมดก่อน หรือถ้าเสียหมดโจโกก็ล่มสลาย
ขอจบการ
แผนดีมาก
อีกอันนึงกันครับเพลงครับผมก็ลงเพลงให้ฟังเฉยๆไม่มีอะไรครับขอจบการนำเสนอเท่านี้ครับสวัสดีครับ
เป็นอุบายที่เยี่ยมนะ